ดูกี่ครั้งก็ขำนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ คลิปนี้ก็มาอัปเดตคิวงานของน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์กันนะคะ คิวงานของน้องต้าวหยองค่ะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์คิวงานเดือนกันยายนมาแล้วครับ อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ติดตามที่เพจครับ วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ มินิคอนเสิร์ตที่แสงจันทร์รามอินทราค่ะ วันที่สองกันยายนมินิคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่ วันที่สามกันยายนมินิคอนเสิร์ตที่บางพลีสมุทรปราการ วันที่สี่ถ่ายละครนะคะ ห้ากันยายนถ่ายละคร วันเกิดพ่อ หกกันยายนเปิดโรงแรมพี่บอยสารคาม เจ็ดกันยายนรอยืนยัน แปดไลฟ์ขายของเซ็นทรัลขอนแก่น มินิคอนเสิร์ตร้านตากอากาศกาฬสินธุ์วันที่แปดกันยายนนะคะ น้องมีสองงานนะคะ งานแรกก็คือไลฟ์ขายของที่เซ็นทรัลขอนแก่น วันที่เอ่อแล้วก็งานที่สองนะคะ จะเป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ ร้านอากาศนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่เก้านะคะ มินิคอนเสิร์ตไทยวัสดุมีนบุรี สิบกันยายน มินิคอนเสิร์ตนามแดงบางนา แล้วก็วันที่สิบเอ็ดถ่ายละคร วันที่สิบสองถ่ายละคร วันที่สิบสามมินิคอนเสิร์ตพิษณุโลก สิบสี่กันยายน มินิคอนเสิร์ตลานชมปิงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชร สิบห้ากันยายน ก็มินิคอนเสิร์ตรังสิต วันที่สิบหกสอบ วันที่สิบเจ็ดสอบ สิบแปดกันยายนถ่ายละคร สิบเก้ากันยายนถ่ายละคร ยี่สิบถึงยี่สิบสอง รอยืนยัน ยี่สิบสามกันยายน แก่นแก้วไลท์เฮาส์ โรงแรมแอร์ดริฟขอนแก่น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า รอยืนยัน สามสิบกันยายน วัดอโศการาม เมืองพล ขอนแก่นค่ะ ก็เป็นคิวงานนะคะ เดือนกันยายนของน้องต้าวหยองนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับน้องก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เพจ เฟซบุ๊ก ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ